สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววาสนาคุณทองคำ นักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาศิลปะประดิษฐ์ในงานคหกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำตุงใยแมงมุมค่ะ โดยได้แนวความคิดมาจากตุงที่ทำในพิธีต่างๆของชาวล้านนา โดยเป็นการดัดแปลงรูปแบบ และมีการนำไปใช้ในการตกแต่งบ้านเรือนค่ะ โดยมีวัสดุดังนี้ค่ะ ไหมญี่ปุ่นค่ะ ไหมพรมค่ะ ลูกปัดไม้ค่ะ ลูกปัดพลาสติก ไม้แหลม และอุปกรณ์ ปืนกาวค่ะ กรรไกรตัดไม้ ส้อม กรรไกร ดินสอ ไม้บรรทัด และแท่งกาวค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการทำโครงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ วัดขนาดความยาวของไม้ให้ได้ สิบ เซนติเมตร และขนาด แปด เซนติเมตร ขนาด สิบ เซนติเมตร จำนวน หก อัน และขนาด แปด เซนติเมตร จำนวน แปด อัน ต่อไปเป็นขั้นตอนการพันตุงนะคะ จับไม้ที่มีขนาดเท่ากัน และพันด้วยไหมพรมสีชมพูอ่อนค่ะตรงกลาง พันให้แน่นนะคะ จากนั้นกางไม้ออกให้เป็นเครื่องหมายบวกค่ะ และพันต่อไปให้โค้งแน่นขึ้นค่ะ เมื่อโค้งแน่นแล้วนะคะ ก็จะพันต่อตามโครงไม้ค่ะ เป็นการพันขึ้นลงตามโครงไม้นะคะ ในขณะที่พันนะคะ ต้องดึงเส้นไหมพรมให้ตึง และทุกเส้นต้องมีขนาดเท่ากันค่ะ ในขณะที่เราพันนะคะ เราต้องคอยจับโค้งให้มีเครื่องหมายตรงบวกตรงตลอดเวลาค่ะ และเราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการต่อเส้นไหมค่ะ โดยการนำไหมพรมสีชมพูกับสีม่วงมาต่อกัน เป็นการมัดปมค่ะ มัดให้แน่นนะคะ และตัดปลายออกค่ะ จากนั้นเราก็พันต่อเลยค่ะ ตอนเรามัดเราต้องมัดให้แน่นนะคะ ไม่งั้นก็จะหลุดได้ค่ะ ตอนที่เราต่อเส้นไหมพรมนะคะ พยายามดึงปมที่เราพันนะคะ ให้อยู่ด้านหลัง จากนั้นก็จะได้มาในรูปลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการต่อของเส้นสีม่วงอ่อนกับสีม่วงเข้มค่ะ เราจะใช้วิธีเดิมเลยนะคะ คือมัดปมค่ะ แล้วก็พันตามโค้งเลยค่ะ ถ้าเกิดมีไหมพรมที่มันแลบออกมานะคะ เราใช้เล็บของเราค่ะ ดันให้ไปอยู่ข้างหลังค่ะ เพื่อให้มันเนียนขึ้นค่ะ ตอนเราพันนะคะ พยายามให้ทุกเส้นนะคะเท่ากันค่ะ ให้ทุกเส้นดูราบเป็นเรียบอะค่ะ เราจะพันไปเรื่อยๆนะคะ ให้เหลือปลายไม้ไว้ประมาณหนึ่งเซนค่ะ เราจะจบโดยการ ติดกาวร้อนค่ะ เพื่อให้ไหมพรมไม่หลุดนะคะ เราจะทำทั้งหมดสองขนาดค่ะ จะมีขนาดที่เป็นสิบเซนติเมตร และขนาดที่เป็นแปดเซนติเมตร ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการประกอบตุงนะคะ เราจะใช้ขนาดสิบเซนติเมตรหนึ่งอัน เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ จากนั้นติดขนาดสิบเซนติเมตร ข้างซ้ายและขวาค่ะ
ในการประกอบต้องประกอบจากด้านหน้าหรือด้านหลังครับ
ในการประกอบต้องประกอบจากด้านหลังนะคะ เนื่องจากตอนที่เราพันลักษณะของตุงจะมีการแอ่นค่ะ หลังจากการที่เรารอกาวแห้งนะคะ เราจะเอาขนาดแปดเซนติเมตรที่เป็นขนาดเล็กนะคะ ติดลงไปตรงกลางระหว่างขนาดสิบเซนติเมตรค่ะ เราต้องบีบกาวให้เยอะนะคะ เพื่อมันจะได้อยู่ค่ะ จากนั้นเราจะเอาขนาด แปด เซนติเมตรอีก สอง อัน มาต่อทางด้านท้ายของขนาด สิบ เซนติเมตรค่ะ ในขณะที่เรารอกาวแห้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำพู่กันค่ะ พู่ที่เราจะทำนะคะ คือพู่ปอมๆค่ะ เป็นการวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ คือการใช้ส้อมค่ะ เราจะนำเส้นไหมพรมนะคะ สอดเข้าไปในรูของส้อมค่ะ จากนั้นนะคะ ก็พันค่ะ พันตามความหนาที่เราต้องการนะคะ พอเราได้ความหนาที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะตัดเขาค่ะ จากนั้นเราจะตัดเส้นไหมพรม ส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อมาผูกตรงกลางค่ะ ผูกให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นเราก็ดึงออกจากซ่อมค่ะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้เขาขาดค่ะ ให้เป็นรูปทรงวงกลมค่ะ ส่วนที่มันแหลมๆออกมานะคะ เราสามารถตัดออกได้ค่ะ เราต้องคอยจับเขาให้เป็นรูปทรงวงกลมด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะเล็มเขาค่ะ ให้เป็นรูปทรงวงกลมค่ะ เราก็จะทำทั้งหมดหกลูกนะคะ จากนั้นนะคะจะเป็นขั้นตอนของการทำพู่ห้อย เริ่มจากเราวัดขนาดของกระดาษเกาะลังค่ะ ตามความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ จากนั้นเราจะใช้ไหมญี่ปุ่นค่ะ พันในแนวตั้ง ยิ่งเราพันหนาเท่าไหร่นะคะ พู่ของเราก็จะฟูขึ้นค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดตรงปลายนี้ออกค่ะ ให้กลายเป็นแนวยาว และมัดตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอามาประกบกันให้เท่ากันค่ะ จัดเส้นไหมให้ตรงด้วยนะคะ และเราก็จะมามัดหัวเขากันค่ะ ขั้นตอนการมัดหัวนะคะ ต้องมัดให้แน่นนะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัดเล็มส่วนข้างล่างค่ะ ให้เท่ากัน พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเอาลูกปัดพลาสติก สองเมตรค่ะ ร้อยเข้าไป เพื่อความอยู่นะคะ เราจะใส่กาวเล็กน้อยลงไปบนหัวของพู่ค่ะ เพื่อให้ติดกับลูกปัดค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้ไหมพรมที่มีสีเข้มขึ้นค่ะ เพื่อตัดกับสีของพู่ที่อ่อนกว่า และเราก็ตัดปลายที่เกินออกมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะทำทั้งหมด สาม อันนะคะ สำหรับที่เรารอกาวแห้งนะคะ เราก็จะได้ในรูปแบบแบบนี้ค่ะ สำหรับคนใดนะคะที่สนใจที่จะทำในรูปแบบอื่นก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ ตามที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็จะมี ขนาดใหญ่ สาม อันค่ะ และก็ขนาดเล็กอีก สี่ อันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการ ติดลูกปัดไม้ค่ะ ครั้งแรกนะคะ เราจะทำที่ห้อยค่ะ เราสามารถใช้ไม้แหลมในการช่วยที่จะให้เส้นไหมพรมเข้าไปในลูกปัดไม้ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะติดกาวค่ะ และเราก็จะติด ลูกปัดไม้ บริเวณที่เป็นตัวแหลมๆของ ตุงนะคะ การที่เราติดกาว ลูกปัดกับไม้นะคะ จะทำให้งานไม่หลุดนะคะ ซึ่งถ้าเราจะไม่ติดก็ได้ค่ะ เพราะว่าขนาดของลูกปัดกับไม้พอดีค่ะ หลังจากที่เราประกอบลูกปัดไม้นะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาพู่ปอมๆที่เราทำนะคะ ติดลงไปที่เป็นส่วนข้อต่อของตุงแต่ละข้อค่ะ ในการติด พู่ปอมๆนะคะ ก็จะเป็นการปิด ร่องรอยของปืนกาวที่เราต่อค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาประกอบพู่ห้อยกันค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะตัดปลายของพู่ห้อยนะคะออก เพื่อจะได้ติด ลูกปัดกับไม้ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นผลงานที่สำเร็จนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจในการทำตุงนะคะ สามารถที่จะเอางานนี้นะคะ ไปตกแต่งบ้านเรือนหรือตามสถานที่ต่างๆ ในรูปแบบที่ตัวเองสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรก็ตามค่ะ เราสามารถคิดได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ